สวัสดีเพื่อนๆครับที่ท่านใดที่สั่งเสื้อไว้นะครับเสื้อในหลวง นะครับ จำนวน ที่ผมได้โควต้าไว้หนึ่งร้อยตัว ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับสินค้ามาหมดแล้ว นะฮะท่านใดที่สั่งไว้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทท่านใดที่สั่งไว้แล้วนะครับ ก็ ชำระเงินมาได้เลย ชำระเงินได้เลยนะครับจะเริ่มทยอยส่งแล้วหลายๆท่านก็ได้รับของแล้วท่านนี้นี่นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเสื้อคัตตอน มีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ ปิดหน้าปิดหน้าก่อน สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะด้านนี้ มาพระบรมราชายาธิสลักษณ์ครับต่อเจ้าหัวรัชกาลที่เก้านะครับนี่ฮะส่งวิทยุสื่อสาร ท่านใดที่สั่งไว้แล้วนะครับแล้วยังไม่ชำระเงินก็โอนเงินกันมาได้เลย ครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ที่สั่งไว้นะ มาหมดแล้วนะครับโรงงานเขาส่งมาให้หมดแล้ว ในขณะนี้นะครับในขณะนี้ เพื่อนๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆที่ที่สั่งเสื้อไว้ ชำระได้แล้วนะครับว่าผมชำระเงินให้ล่วงหน้าแล้ว นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ ผ้าคัตตอนนะครับผ้าคัตตอนใส่สบายนี่ฮะ นี่ฮะผ้าคัตตอนเป็นแบบนี้จะทะลุนี่ท่านใส่แล้วจะไม่ร้อน เห็นไหม ท่านใส่ท่านจะไม่ร้อนนี่นี่ท่านจะไม่ร้อนท่านจะเห็นใส่สบายครับ อ่ามีเจ๊เรามาดู <laughs> ทวงหนี้กันออกอากาศ นะฮะชำระหนี้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆลูกค้าผมโอนตังได้เลยนะครับสั่งไว้แล้ว มีหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะมานะครับสั่งก่อนโอนเงินก่อนงดจองปากเปล่าครับท่านผู้ชม นะครับเพราะว่า เออก็จ่ายไปเออสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูณร้อยตัวโอ้ชิบชิบพอไม่ร่วงฮะแต่ผมชำระล่วงหน้าไปเกือบสามหมื่นแล้วครับ นะฮะผมชำระไปแล้วเกือบสามหมื่นบาทช่วยขอความกรุณาฮะสั่งแล้วช่วยจ่ายเงินด้วยนะครับ อ่า เอาเป็นกติกาแบบนี้ฮะ บางคนสั่งแล้วยังไม่โอนตังผมถือว่ายังไม่ได้สั่งนะ เอาคนที่พร้อมสะดวกโอนเงินเลยนะครับ อ่าสะดวกโอนเงินก็หรือ inbox มาหาผมได้เลยเสื้อมีแล้วเสื้อมีแล้วใส่งาน นะครับใส่งานได้เลยสบายนะครับผ้าสบายผ้าผ้าคอตตอน มาแล้วนะครับมาแล้วสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะฮะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าจะส่งห้าสิบบาท นะฮะ แต่ถ้าคน ลูกค้าที่อยู่แถวนี้มารับเองก็ไม่มีค่าจัดส่ง นะฮะลูกค้าที่มารับเองนะครับแต่ถ้าไหนที่จัดส่งเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะถ้าจัดส่งตัวละห้าสิบสองบาทเมื่อกี้ส่งให้ลูกค้าไปแล้ว ผมคิดค่าจัดส่งถึงห้าสิบบาท นะฮะ เสื้อนะครับ ในหลวงเราทรงวิทยุสื่อสารผ้าดำแขนสั้นผ้าคัตตอน ด้านหลังปักนะครับปักนะครับเลขเก้าไทย นะครับสัญลักษณ์จากฟ้านำทางปวงประชา งานปักนะครับงานปักไม่ได้งานสกรีน งานปักนะครับงานปักงานปัก มีได้มาร้อยตัว นะแบบเนี่ยในงานปักนะครับให้ดูเลยงานปักผ้าคัตตอนทะลุด้วยนี่นี่ทะลุทะลุทะลุเห็นหน้าผมไหมนะใส่สบายครับอันนี้ผ้าไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับ งานปักนะครับด้านหน้ามีคนถามว่างานปักงานปักครับ เราใช้งานปักหมดเลย มันแพงนิดนึงฮะเพราะเป็นงานปัก ปักเข็มนะครับไม่งานสกรีนซักยังไงก็ไม่หลุดนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีสี่ไซส์นะครับ สำหรับใดท่านใดที่จองไว้แล้วยังไม่โอนตังผมถือว่า ท่านยังไม่โอนเงินนะถือว่าไม่ได้จองนะครับขอให้คนพร้อมพร้อมแล้วโอนตังเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น มีหนึ่งร้อยตัว ผมเริ่มทยอยส่งไปแล้วเช้านี้ก็เริ่มทยอยส่งไปแล้วนะครับตามที่ลูกค้าสั่งไว้ นะครับนี่ฮะมีไซส์ไว้นะครับมีไซส์ไว้ นี่นะครับนี่ฮะเสื้อเห็นไหมครับมีไซส์ M M L เอ็กซ์ แอล นะครับใส่สบาย นะครับอย่าช้านะครับอย่าช้า สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็มีสาม สี่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับสำหรับท่านใดที่ อยากมีเสื้อใส่บนงานใส่สบายๆนะครับนี่ฮะโปโลด้วย ใส่ใส่สบายนะครับเวลา กรณีที่เป็นจิตอาสาก็จะมีเสื้อสองตัวท่านก็มาดานให้ตัวหนึ่งท่านก็ใส่ได้เพราะว่าเราจะต้องใช้เสื้อสี่วันเนี่ย นะตั้งแต่วันงานนะครับตั้งแต่วันงานยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับท่านต้องใส่เสื้อสี่วัน ตัวเดียวคงซักไม่ทันนะครับก็มีหลายท่านก็สั่งมาสองตัวนะฮะถ้าท่านอยากอยากมีไว้ครอบครองสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น นะครับแล้วก็ปักการปักด้วยงานปักผ้าคอตตอน เอาว่าผ้าดีอ่ะเกรดดีแล้วกันที่เลือกมาเนี่ยฮะดูทะลุได้เลยนี่ทะลุ ผ้าใส่สบาย นะครับไม่ยุ่งยากก็ รอบนี้ผมปิดการจองแล้วนะครับท่านใดสนใจก็จะจัดส่งให้ในวันรอบพรุ่งนี้เช้า นะครับเพราะบ่ายเดี๋ยวจะไป ทำงานต่อแล้วเช้ามาก็ มามาดำเนินการ แจ้งนะครับเป็นกระดุมสองเม็ด นะฮะ แล้วข้อดีคือมีกระเป๋าด้วยนะ ผมลืมบอกไป กระเป๋าใส่กับปากกาได้นี่ฮะนี่ฮะไปโทรศัพท์ได้ตรงนี้มีกระเป๋ามีกระเป๋าด้วย นี่นี่นี่มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าใส่ของได้นะครับมีกระเป๋าด้วย เพราะบางท่านอยากถามว่ามีกระเป๋าไม่มีกระเป๋าด้วยนะ มีกระเป๋าด้วยนะครับราคานี้เสื้อมีกระเป๋า ปกติเสื้อโปโลเปล่าๆก็ร้อยห้าสิบบาทแล้วครับแต่นี่มีงานปักด้วยนะครับงานปักแล้วก็ผ้า ผ้าเกรดดีนิดนึง cotton เกรดดีนิดนึง จะจะไม่ทึบใส่สบายนะครับสนใจก็ inbox มาที่ผมได้เลยนะครับสั่งไว้ก่อน หมายเลขบัญชีเดี๋ยวผมเขียนให้ใต้หน้าอ่าหน้าค่ะหน้าที่ถ่ายทอดสดในขณะนี้ บัญชีกสิกรไทย ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ปรีชานะครับ ไม่รับสั่งทางปากเปล่าครับสั่งลมได้ลมฮะ สั่งลมได้ลมครับ นะฮะสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมแจ้งไปหมายเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับมีสี่ไซส์ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับเอาลองดู ตอนนี้กำลังเทรนมาแรง นะครับก็เสื้อเสื้อสวยเสื้อสวย ไปลองใส่มาแล้วว่าผ้าผ้าสวยงามมาก แล้วรูปท่านสวยมากเลยครับรูปนี้ เลือกหลายรูปเหมือนกันพอจะปักออกมาได้ขนาดนี้ครับ ที่โรงงานเราเราเลือกเราเลือกลายอยู่ ใส่แบงค์ได้หลายหมื่นอ้อสำหรับน้องยมทูตนะฮะคงต้องใส่เงินเป็นแสนครับเพราะว่าก็เห็นขายดีเหมือนกันนี่นะฮะนี่นะต้องใส่ได้มีกระเป๋าใส่เงินได้ใส่แบงค์ได้หลายแสนเป็นแสนครับได้รอเล่นนะใส่ได้ครับใส่ได้ใส่ตังค์ได้อะใส่ปากกาได้นะครับอย่างเงี้ยปากกาได้ใส่ปากกาได้อย่างเงี้ยใส่ปากกา ใส่ปากกาได้นะครับมีมีกระเป๋าด้วยนะครับอ้าว ฝากเพื่อนๆนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สนใจก็ <laughs> ติดต่อมาเดี๋ยวหลังไมค์ให้ยมทูต
ใส่ตังค์ได้ด้วย
อ๋อมันมีคนแถวแล้วมีคนถามนะครับว่าใส่แบงค์เขาบอกใส่แบงค์ได้หลายหมื่นที่กระเป๋าใช่ครับใช่ แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์นะฮะท่านผู้ชมสำสำรองจ่ายไปเกือบสามหมื่นแล้วฮะขอความกรุณาครับท่านใดที่สั่งแล้วก็โอนตังค์ด้วยนะครับพี่น้อง โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ love love mini heart พิว